สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวัน ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2560 ตัวแรกนะครับ เป็นตัว KCAR นะครับ กำไรที่ Q2 ออกมานะครับ ต่ำกว่าคาดนะครับ กำไรเติบโต year on year นะครับ แต่ลดลง Q on Q นะครับ อยู่ที่ 75 ล้านนะครับ บวก 5.9% year on year นะครับ จากการกำไรจากการขายรถเช่าของ KCAR นะครับ บวก 23% effective tax ที่ลดลงทำให้ประหยัดภาษีไปได้ 5 ล้าน ในส่วนของ Q on Q นั้นกำไรลดลง 13% จากกำไรจากการขายเช่ารถเช่าต่ำกว่าคาด รวมถึง gross margin จากการขายรถมือสองที่ปรับตัวลดลง ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้กำไร quarter นี้ต่ำกว่าประมาณการของเราเนี่ยประมาณ 13% กำไรครึ่งแรกนะครับก็บวกไป 21.4% year on year จ่ายปันผลระหว่างกาล 51% นะครับกำไรครึ่งแรกที่ 163 ล้านก็เรียกว่าพอใจนะครับ อยู่ในระดับที่น่าพอใจปัจจัยสนับสนุนได้แก่กำไรจากการขายรถเช่าของ KCAR ที่ 70% year on year effective tax ที่ลดลงนะครับจาก 14% เหลือ 2.9% บริษัทประกาศจ่ายปันผลอยู่ในอัตรา 51 สตางค์นะครับ คิดเป็น payout 78% สูงกว่า ช่วงปี 59 นะครับที่ 30 สตางค์นะครับ หรือเทียบเท่า payout ratio ที่ 55% ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 17 สิงหา 60 นะครับ เรายังคงประมาณการกำไรปี 60 นะครับ รวมถึงราคาพื้นฐานที่ 18.90 บาทนะครับ แนะนำซื้อนะครับในส่วนของ KCAR ตัวไทยยูเนียนโฟรเซ่นฟู้ดนะครับกำไร Q2 มาที่ 1,411 ล้าน ดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ ก็กำไร Q นี้เนี่ยลดลง 8% year on year ลดลง 4% Q on Q กำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยจากการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดี ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยลดลง year on year 10% Q on Q 12% รวมถึงภาษีจ่ายที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จากรายการเครดิตภาษีของ Red Lobster นะครับ โดยยอดขายอยู่ที่ 1,015 ล้านเหรียญนะครับ บวก 4% year on year บวก 13% Q on Q นะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากยอดขายของทุกกลุ่มสินค้า Margin ยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 13% จากระดับที่ 15.8% ในส่วนใน Q2 ปี 59 และ 13.8% ใน Q1 ปี 60 จากราคาวัตถุดิบหลักอย่างทูน่ายังเพิ่มขึ้น 17%ผลจากค่าเงินบาทที่แข็งขึ้น 3% year on year และ 2% Q on Q นะครับ เราก็ยังมีมุมมองบวกนะครับ จากประสิทธิภาพการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับ ก็น่าจะส่งผลต่อการดำเนินงานนะครับ มองว่าผลการดำเนินงานเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว คงคำแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 22 บาท 20 สตางค์นะครับ ตัว INTUCH นะครับก็ กำไร Q2 ปรับตัวลดลง 63% year on year นะครับ ลดลงเนื่องจากธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมไร้สายนะครับ ซึ่งถือ 40% ใน Advance เนี่ยลดลง 26% year on year มาอยู่ที่ 2,800 ล้าน เนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการขยายโครงข่ายนะครับ ธุรกิจดาวเทียมนะครับถือไทยคมอยู่ 41% ลดลง 63% year on year เนื่องจากการเช่าใช้ดาวเทียมทั้งบรอดแบนด์และ broadcast และบรอดแบนด์ลดลงนะครับ ปรับประมาณการกำไรปี 60 เพิ่มขึ้น 2% จากการปรับลด UFO fee นะครับ USO fee นะครับ ก็ ทางฝ่ายจะมีการปรับประมาณการของธุรกิจดาวเทียมลดลงจากการหารายใหม่ เข้ามาใช้ช่องสัญญาณได้ค่อนข้างช้านะครับ แต่ทว่าการปรับลดอัตราการจัดเก็บค่าธรรมเนียม USO fee ของผู้รับใบอนุญาตมาเป็น 2.5% จากเดิม 3.75% ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 60 ทำให้มีการปรับประมาณการผลการดำเนินงานธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมไร้สายดีขึ้น ทำให้ประมาณการกำไรของ InTouch ทั้งปีเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% มาอยู่ที่ 12,000 ล้านนะครับ โดยผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งแรกคิดเป็น 50% ของทั้งปี แนะนำถือนะครับ ราคาพื้นฐานที่ 58 บาท 25 สตางค์ ไทย STANLY นะครับ การไฟฟ้านะครับ ก็ กำไร quarter 1ปี 61 ปรับตัวดีขึ้น year on year แต่ลดลง Q on Q นะครับก็รายงานกำไรที่ 296 ล้านนะครับ บวก 21% year on year ลบ 10% Q on Q ยอดขายนะครับบวก 12% year on year บวก 3% Q on Q เทียบยอดผลิตรถยนต์เนี่ยเมษามิถุนาเนี่ย 4.65 แสนคันนะครับ ก็ยังลดลงอยู่ทั้ง year on year และ Q on Q รถจักรยานยนต์นะครับก็บวก year on year 15% 18% และบวก Q on Q 10% หลักๆมาจากลูกค้าครองส่วนแบ่งตลาด มากขึ้นนะครับ ชิ้นส่วนต่อหน่วยนั้นมีมูลค่าสูงจากการเปลี่ยนรถเทคโนโลยีเป็นหลอดไฟ LED Gross Margin ลดลงนะครับ จากการผลิตโมเดลใหม่ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยมีช่วงแรกนี่มีลักษณะของการ loss เนี่ยหรือว่าการผลิตช่วงแรกจะมีปริมาณของเสียออกมาสูงนะครับ คงประมาณการนะครับกำไรสุทธิปี 61 นะครับบวก 16% นะครับแนวโน้ม Q2 นะครับเบื้องต้นคิดว่าน่าจะดีขึ้น year on year และ Q on Q เพราะว่าเป็น High Season ตลาดรถจักรยานยนต์เริ่มฟื้นตัวกำลังซื้อในประเทศเริ่มดีขึ้น ครึ่งปีหลังนะครับคาดแนวโน้มยอดขายจะดีกว่าครึ่งปีแรก จากปริมาณงานใหม่ที่เข้ามาหลายโมเดลนะครับโดยรวมทางฝ่ายปรับประมาณการยอดขายเพิ่มขึ้น 8% แต่ปรับลด Margin นะครับจากเดิม 18 หรือ 17 นะครับส่งผลให้กำไรเนี่ยปี 61 นะครับ บวก 16% คาดว่าจะมีการลงทุนใหญ่นะครับจากแนวโน้มงานใหม่ที่เข้ามาค่อนข้างมากในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าแนะนำทยอยซื้อนะครับที่ราคาพื้นฐานที่230 บาทนะครับเพราะว่าแนวโน้มงานใหม่เข้ามาต่อเนื่องอีกทั้งปริมาณของเสียนะครับ yield loss นะครับจากการผลิตก็คิดว่าน่าจะลดลงจากการผลิตที่ค่อนข้างต่อเนื่องและมีการเรียนรู้ในการผลิตมากขึ้นนะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับตัว STANLY นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านนะครับโชคดีในการ ลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ